ลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมจะมาสอนทำ quest ลิงนะ ได้เงินเยอะมากมากนะครับทุกคน แบบเยอะสุดๆเลยแหละนะครับ มันก็ต้องการ banana หรือว่ากล้วยนะครับทุกคน ซึ่งมันบอกว่าคุณจะเอาให้ผม1หรือ5หรือ30ก็ได้ ซึ่งผมแนะนำเป็น30นะ เพราะมันจะให้เงินเราโคตรเยอะนะครับ ว่าไอ้ลิงตัวเนี้ยเนี่ยมันอยู่ส่วนไหนของ map นะครับ ให้ขั้นแรกให้เรามาโลกที่2หรือว่าเมือง2ก่อนนะครับนี่พอเราเกิดตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็เดินตรงตามตรงนี้มา นี่เราก็ว่ายน้ำมาเลยครับ ว่ายน้ำมาเลยครับ ว่ายน้ำมาแบบนี้เลยนะครับ ตรงมาก่อนเล็กๆตรงนี้นะครับ นี่ครับลิงจะอยู่ตรงนี้นะครับ และวิธีหากล้วยนะโลก2ไม่มีกล้วยนะครับ เราต้องกลับไปที่โลกหนึ่งเพื่อไปหากล้วย ขั้นตอนการหากล้วยนะครับแนะนำให้เป็นหินสีดำแบบนี้เลยนะครับ ให้เป็นหินสีดำก้อนใหญ่หรือไม่ก็หินแบบหินร็อกปกติก็ได้ครับแต่ว่าหินที่กากที่สุดอยู่ปากถ้ำนั้นไม่มีโอกาส drop อันนี้คือหลายคนจะบอกแบบนี้นะครับแต่ความจริงหินตรงนั้นน่ะมีโอกาส drop นะครับแต่โอกาสโคตรจะน้อยเลยทุกคนก็เลยแนะนำให้มาฟาร์มหินดำกับหินปกติดีกว่านะครับอ่ะประมาณนี้นะครับ เวลาหาหินนะครับผมพูดก่อนเลยนะครับว่า แนะนำให้เราเดินวนแล้วก็พยายามหลีกเลี่ยง monster ให้เยอะที่สุดนะครับถามว่าพี่ ทำไมเราต้องหลีกเลี่ยง monster ด้วยล่ะเนื่องจากนะครับ monster โลกหนึ่งเนี่ยตีไปเราก็ได้แค่เวลนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่นะ มอนส่วนใหญ่ที่โลกหนึ่งนะครับจะ ไม่ drop rune นะมันจะมีมอนอยู่ตัวเดียวคือนักขุดเหมืองนะครับที่ drop rune แต่ส่วนใหญ่นะครับ rune เผื่อคนถามว่า rune คืออะไรพี่ rune ก็คืออุปกรณ์ที่เอาไว้ใส่ความสามารถพิเศษให้กับอาวุธ pickaxe หรือเกราะของเรานะครับซึ่ง rune เนี่ยมันไม่ drop กับมอนตัวไหนเลยนะครับในโลกหนึ่งยกเว้นมอน pickaxe เท่านั้นนะครับมอนน่าช่างขุดเหมืองนั่นแหละนะครับ คนขุดเหมืองนะครับมีแค่เป็นตัวเดียวนะที่ drop rune และมันก็แค่ drop rune ชนิดเดียวด้วยนะเป็น rune ขุดเหมืองชนิดเดียวเลย นะครับ ซึ่งไอ้ rune ขุดเหมืองนี่ใส่ได้แค่กับ pickaxe เท่านั้นนะทุกคนมันจะเพิ่มความสามารถของทางด้านของพวกการขุดทั้งหลาย นะครับนั่นคือเป็นเหตุผลที่ผมไม่แนะนำให้ตีมอนแนะนำให้เลี่ยงมันดีกว่านะครับ แนะนำให้เลี่ยงมอนไปพยายามขุดหินแล้วก็วิ่งขุดหินแล้วก็วิ่งนะครับ ซึ่งผมแนะนำอย่างหนึ่งมันจะมีน้ำยาอยู่ขวดหนึ่งนะครับที่ช่วยเรา ในการ หากล้วยได้ดีที่สุด อ่ะมันก็คือ Speed Potion นะครับอันนี้จะเป็นน้ำยาที่เหมาะกับการหารูนมากที่สุด ทุกคนอาจจะงงว่าทำไม เนื่องจาก speed potion เนี่ยถ้าราคามันแค่200แล้วก็ถ้าเรากินเข้าไปเนี่ยมันจะทำการ boost speed ในการเดินการวิ่งของเรานะครับเป็นเวลา1นาทีต่อ1ขวด ซึ่งมันก็จะทำให้เราสามารถหลบหนีซอมบี้ได้โดยที่ไม่ต้องปะทะเลยนะครับแล้วก็วิ่งไปขุดหินต่อไปได้นะนั่นแหละคือข้อดีของน้ำยา ขวดนี้นะครับ อ่ะอันนี้ก็จะเป็น trick เล็กๆน้อยๆแก่การมานั่งหาอะไรแบบนี้ นะครับทุกคนนั่งหาอะไรแบบนี้นะเช่นกล้วยอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็จะเป็น trick เล็กๆน้อยๆที่ผมมาฝากให้คนดูดูนะครับและเผื่อใครสงสัยอีกนะครับว่าเอ้าพี่ทำไมแนะนำให้เราเลือกการหากล้วยให้ลิง30ล่ะทำไมเราไม่หาแค่อันเดียวพอหรือ5อัน อันเดียวเนี่ยมันจะให้เงินน้อยมาก นะครับมันไม่คุ้มเพราะมัน quest นี้มันทำได้แค่ครั้งเดียวนะต่อ1 ID ทำได้แค่ครั้งเดียวนะครับผมก็เลยแนะนำให้เลือก30เพราะว่ามันได้เงินเยอะที่สุดแล้วนะครับเงินทั้งหมดเนี่ยคือ 10,000 เลยนะ 10,000 เหรียญนะครับทุกคน แล้วคือ 10,000 เหรียญนะ 10,000 เหรียญนะมันไม่ใช่น้อยๆนะทุกคนโคตรเยอะเลยแทนที่เราจะต้องนั่งแบบโอ้โหขุดเป็นวันนะเพื่อหาแบบเป็นแสนนะเราอาจจะได้ลดเวลาลงอาจจะเป็นชั่วโมงเลยก็ได้ ใช่ชั่วโมงหนึ่งเลยลดเวลาชั่วโมงหนึ่งเลย ลดลงนะครับ เพราะทำ quest ลิงอะ อีกอย่าง quest ที่ผมแนะนำสำหรับผู้เล่นใหม่นะคือเข้าเกมมาใช่ไหมเราห้ามขายกล้วยถ้าเราขุดได้กล้วยเราห้ามขายห้ามเอา craft เราเก็บกล้วยไว้เยอะๆแล้วก็ ไปรับ quest โลก2เก็บกล้วยไว้เยอะๆเลยให้ดองไว้เยอะๆที่สุด แล้วก็ไปรับ quest โลก2พอเวล10แล้วก็ไปรับ quest โลก2หลังจากนั้นถ้ากล้วยเราครบแล้วก็เอาไปให้มันแค่นี้ครับเป็น quest สำหรับผู้เล่นใหม่สุดๆเลยผู้เล่นเก่าก็ทำได้นะครับ อ่ะอันนี้เดี๋ยวผมเร่ง speed ให้ดูนะครับว่าความยากลำบากตายกระเป๋าเต็มกี่รอบกันนะครับแต่คงไม่ให้ดูทั้งหมดหรอกไม่อย่างนั้นมันจะนานเกินไปนะครับอ่ะก็ไปดูกันเลยแล้วกันไป อ่ะผมให้ดูประมาณนี้พอแล้วกัน เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับ อ่ะก็เราเสร็จแล้วในที่สุดนะครับ ในที่สุด 40 กว่านาที <laughs> 40 กว่านาทีในการหาแต่เราก็ได้กำไรมานิดนึงนะ โดยการเราได้ขี้มาเยอะนะครับ ทุกคนอาจจะงง เฮ้ยพี่เอาขี้มาทำไมล่ะพี่ อ่ะเรามาส่งก่อนแล้วค่อยอธิบายกันดีกว่า เอาไปครับ ได้เงินมา10,000ขี้นะครับ มันจะเป็นอุปกรณ์ที่ถ้าเราเอาไปคราฟอะไรก็ตามมันจะไปตีสถานะลมตด ซึ่งในสถานะลมตดเนี่ยถ้าเลือดเราเหลือประมาณ 35% หรือ 15% น่ะมันจะปล่อยสถานะลมตดออกมา แล้วลมตดจะอยู่นานแค่ไหนขึ้นอยู่กับจำนวนขี้ที่เราใส่ลงไปนะครับ ซึ่งลมตดทำอะไรได้ จะทำให้มอนที่อยู่รอบๆตัวเรานะวิ่งหนีเราไปหมดเลยทุกตัวนะครับทำให้เรารอดตายได้นั่นเอง ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ